ในชีวิตมหาวิทยาลัยไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด บางครั้งอาจเป็นการสอบตก วิชาที่ตั้งใจอ่านแล้วก็ยังไม่ได้คะแนนดีอย่างที่หวัง บางครั้งอาจเป็นการส่งงานไม่ทัน หรือพลาดนัดสำคัญกับเพื่อน ความผิดพลาดเหล่านี้มันทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดจนแทบล้มลง เรากลัวเสียงในหัวที่บอกว่าฉันไม่เก่งพอ กลัวคำพูดของคนอื่นที่อาจจะไม่เข้าใจ และบางครั้งเรากลัวว่าความล้มเหลวนี้จะกลายเป็นตราบาปติดตัวเราตลอดไป แต่ถ้าคิดอีกที ความผิดพลาดไม่ได้เป็นจุดจบของเรื่องราว แต่เป็นบทเรียน บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต พอทุกครั้งที่เราผิดพลาด เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ไม่มีใครล้มเหลว เพียงเพราะเคยทำผิดพลาด ความล้มเหลวที่แท้จริงคือ เมื่อเราหยุดพยายาม เมื่อเรายอมแพ้ให้กับความกลัวและความผิดหวัง แต่คุณ คุณยังไม่ล้มเหลว เพราะคุณยังคงลุกขึ้นมาสู้ทุกครั้งที่ล้ม และนั่นคือความกล้าหาญที่ไม่ใช่ใครก็มีได้ จำไว้เสมอ ความผิดพลาดไม่ได้เป็นตัวตัดสินคุณค่าของคุณ แต่เป็นการลุกขึ้นต่อสู้ และเริ่มต้นใหม่ที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น วันนี้คุณอาจล้ม แต่พรุ่งนี้คุณจะก้าวเดินด้วยความมั่นใจมากขึ้น ถ้าคุณกำลังรู้สึกท้อแท้ อย่าลืมว่าทุกความผิดพลาดเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณเติบโต และการเริ่มต้นใหม่ คือสิ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้